ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox กันใน map นี้ map ที่เรียกว่าใครที่ map ชื่อ map อะไร ลืมละ <laughs> เฮ้ย อันมีหมวดให้เลือกอ่ะ คืออาจจะแบบตัดออกบางช่วงนิดนึง มันเออเออหน่อย เออ พอดีเออครับโทษที เออโอเค เรามา name outdoor activity กันดีกว่า เออ outdoor ใช่ไหม อ่ะสกีสกีสกีไม่ได้วะ อืม beach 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 อ่ะ อย่างนี้ก็ตายกันหมดสิครับ อ่ะ most popular car color red ได้ปะ red ได้ blue มันเฮ้ยโอเค โอเค อุ้ยแต่ว่าคำตอบมันแบบน้อยไปหน่อยอ่ะ เออ เอาง่ายๆนะ คือถามว่าเกมนี้มันเป็นเกมอะไร ใครที่พิมพ์คำคำตอบได้ถูกต้องและยาวที่สุดก็คือรอด เหมือนกับเกมในมือถือ something that younger brother want to do gaming ป่ะ แคมป์แคมปิ้ง อืมบาสเกตบอล อุ้ย ถ้าคำถามรอบ name an ice cream flavor เอาเป็นช็อกโกแลตแล้วกัน มันมันยาวดี นี่เนี่ยครับ สูงเลย นี่ อย่างน้อยก็รอดมาได้เหรอวะ เมื่อกี้เกือบไม่รอด ต้องต้องแบบให้ตรง name what is another word for garbage Trash คำถามนี้ง่ายอยู่ง่ายอยู่ โอเคมีคนตายแล้วครับหนึ่ง ไม่ที่สามก็ที่สองแหละ ที่หนึ่งไม่น่าได้ What are the part of the head Brain หรือเปล่า brain หรือเปล่า สมองป่ะ เอ้ย ใช่ด้วยสมอง <laughs> มารอลุ้นกันว่าใครจะได้ที่หนึ่ง เอ้ย คนข้างๆเราเกือบตาย Name some what something you can sit on แชร์แชร์ หมูมันแค่อีกประมาณห้าบล็อกเองมั้งอืม เอาจริงๆมันมีคำอื่นที่มันพอคิดได้แหละ มามา อุ้ย ที่สอง ไม่ที่สองก็ที่หนึ่ง Name something round circle โอ้โห เท่ากันแล้วนะ เท่ากันแล้วนะ เท่ากันแล้ว มาเท่ากันแล้วนะ เท่ากันแล้ว โอ้โห ได้ที่สองครับทุกคน ได้ที่สอง มันมันจะคล้ายๆแบบเกมมือถือเกมหนึ่งอ่ะทุกคนน่าจะเคยเล่น หรือไม่เคยเล่นอันนี้ไม่รู้เหมือนกันโฆษณามันมาแบบ เราจะถามเราจะถามคำถามมาแล้วเราให้ตอบคำตอบที่ถูกต้อง นอกจากจะตอบคำตอบที่ถูกต้องแล้วยังคำคำตอบนั้นยังต้องยาวอีกด้วยนะ ถ้าไม่ยาวจะไม่รอด Easy easy เถอะ easy easy เผื่อชาไทย ง่ายๆครับ Let's go ง่าย โอเค Name that you think would เอิม homework ป่ะจบแบบง่ายเอ้ย ใช่ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ How Call your sibling เฮ้ย คิดได้ไงอ่ะ โอเค น้ำเริ่มมาแล้วน้ำเริ่มมาแล้ว Name a common house color เอิม common house ปกติบ้านเราเป็น white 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 อ่ะ white white แบบ common มากเลยอ่ะอืม ไม่รู้ว่าแบบมันจะ common หรือเปล่านะ ก็คือต้องมี skill ภาษาอังกฤษในระดับหนึ่งอะถึงจะเล่นได้ ไป กีฬาอะไรที่คุณเล่นด้วยกันแบบทีมอะบาสเกตบอล บวกไปเลยอีกสิบบล็อก อื้อฮือ ทำไมคนนั้นเรายังเอาชนะเขาไม่ได้อะแบบบล็อกสูงกว่าเราอีก เนี่ยเป็นไงแบบ World Trade Center <laughs> นี่มัน activity where you wear glove glove ก็คือถุงมือใช่ไหมอ่ะ plant planting planting เอิม plant เอิมปลูกป่ะมัน dig dig digging มา digging โอ้ ไม่ทัน เอิม what do kids when you kids close their eye อืม swim ตอนว่ายน้ำปะตอน swimming ตอนว่ายน้ำปะอืมไม่ใช่ด้วยโอ้นี่เขาจะสูงกว่า World Trade Center อีกนะ Name something people do when อ่ะเขาต้องเต้นล่ะไม่ใช่หรอ dance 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 อ้าวกดไปแล้วไม่ขึ้น เราจะตายไปด้วยกันไหมเราจะตายไปด้วยกันใช่ไหม กิฟแบบเออเอาอะไรดี เอาจูปิเตอร์ไปเลยแล้วกันจูปิเตอร์ เออ นะ เพิ่มอีกเจ็ดบล็อก โอ้โห เออ จูปิเตอร์เหมือนกันเลยว่ะ เหมือนกันหมดเลย โอ้โห ถ้าเกิดว่าจะเอาเอิร์ธมันแบบห้าตัวไงจูปิเตอร์มันหลายตัวดี Name one of the Santa reindeer เอ่อ Santa Santa อีป่ะอืมอะไรไม่รู้ อ่าเราจะตายไปพร้อมกันเพื่อนๆนี่เป็นไง ตายไปพร้อมกันเว้ย โคโคเมลอนติดติดติดโคโคเมลอนว่ะ เห็นแล้วอยากดูโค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 เมลอนเลย มาดูหน่อย โคโคเมลอนเอา easy easy นี่ easy หรือ hard ครับ คืออันแบบ คือโหมด easy แต่มันยากนะเออ นี่มาดี in a week เอาเป็น Saturday แล้วกัน คำมันเยอะดี เฮ้ยมาว่ะทีเนี้ยว่ะ Wednesday ว่ะสูงอ่ะรางวัลหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร Saturday มันพิมพ์ถนัด โคโคเมลอนก็พิมพ์อะไรอ่ะอืม นี่ what is another word for the garbage อ่ะคำถามนี้แหละฟ้าสิ โอ้มันเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะทำไงล่ะอันนี้นี่นี่ ชาร์จสายชาร์จเรื่องจริงไม่ใช่ตัวแสดงนะทุกคนแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ของจริงนะ ชาร์จไปเลย ใช่ยัง Example a thing that is cold เอ่อไอ มันแค่สามบล็อก <laughs> น้อยไปหน่อยอ่าแต่ไม่เป็นไร มาลองดูนะว่าคนนี้เขาจะคิดได้แบบ ได้กี่คำกันเถอะอุ้ยเขาคิดไม่ได้ว่ะ เฮ้ยคนนั้นไอติมอ่ะนี่เป็น activity that where you แล้วก็อืม ฟอรีดป่ะเดินป่ะเดินป่ะ walk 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 เบสบอลเออใช่เบสบอลนี่ว่ะ When the kid need help who might they ask อืม mother อะ ไป parent อือหือ อืม แล้วว่านั้น จะน้อยสุดละ What you put in the freezer เอ่อ มีป่ะ เออมีได้ เออแต่ไอติมก็ได้นะอืมไอติมก็ได้ อือหือ ตายแล้วจ้ะจะตายแล้วทุกคน Month in the year เอาเป็น This December อุ้ยน้อยสุด น้อยสุดอยู่ น้อย น้อยสุดละ <laughs> Who are the main character of the SpongeBob ก็ต้องเป็น SpongeBob สิ อืม ไม่ใช่เหรอวะ ใครอ่ะ อืม ปอน อ่ะ ตายโห ที่สี่ว่ะ อ่ะ ขอเล่นเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย